พี่น้อง หากออกมาแต่บ้านพี่น้อง
สบายดีเจ้า
กรูดกรูดกรูดดีมากดีมาก แล้วมาสายบอกปาลุงดู
มาใจตา
ฮะ
มาใจตา
ลอยมาแต่บ้าน ว่าสิซักเครื่องได้มื้อนี้ได้บ่ได้ บ่มีหดเครื่องสินุ่งแล้วล่ะเอ้ย
เจ้าจะหนุ่มใจ
บ่มีเครื่องสินุ่งแล้วบ่ได้ซักหลายมื้อแล้ว หักแม่คือกังกะกังกะแท้ ยอมหับเลยพี่น้องเอ้ยถือผ้าผู้นี้กินน้ำมะพร้าวบ่เต็มที่
มันจะจิ้มหน้าเต้านู่
หน่วย 10,000ผู้ใดนี่ได้ ป้าโทสิมาพาหมากพร้าวกินเองอีกหมู่ ผ่าใหญ่อยู่ไสเด้บัดนี้สิผ่ามะพร้าวก่อนพี่น้อง
ดูใจอะไรอ่ะใจอ่ะเดีย
ผ่ามะพร้าวกินเองก่อน ตัวหนึ่งน้ำหอมตัวหนึ่งบ่น้ำบ่หอมว่าซั่นอันเดียวกันเบิดนี่แหละ
ใจอะไรอ่ะเดียดิ้มอ่ะนำเดียนำมาดูหน้าแด
ไม่ธรรมดา
ง
เอออยู่หลังตู้เย็นบ่
ไม่ธรรมดา
ขนมขนมขนมให้เขาไปเอาเอง แม่สิผ่ามะพร้าวกินนี่
จิ้มจิ้มหนังหน่อยตาน้ำเนี้ย
โดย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 
ท้องตีนมันเนี่ย
สบายดีพี่น้อง ทงตีนลุงจ่อย ลุงจ่อยบ่มีทงตีนใส่ไปเวียก มันบ่หาวหรอบ่
ไก่ออกซุ่ม
ไก่จะได้ออกซุ่ม
ไก่ออกซุ่ม
โอ้ยตายเลยกี่เดียวสิมะพร้าวอ่อน บ่เป็นมะพร้าวกาบผงหรอบ่อันนี้ผูก ตาทุ โอ้เจ้าเรามะพร้าวอ่อน ได้ยินอยู่ถามแม่อีพ่อมาแต่เฮิงแล้ว
อืม
จะสีขาวได้จักสอบแล้ว
ทำที่จริงเนี่ย เปิดเลยทั้งหนึ่ง
โอ้ย
อะไรก็แตงโม
มันบ่แม่นมะพร้าวอ่อนอันนี้นะ
สาลี
อู้แม่ค้าเอ้ย
แต่ข้างในมันอ่อนไหม
อะไร
มันบ่มีแม่นดอกแต่ทางในมันสิอ่อนนะ กาบมันผงปานนี้เลย
ข้าวตัว
มะพร้าวมันสิตัวยังคนนั่นแหละตัว
เพราะว่ามาข้าวตัว
แม่ค้านะขี้ตัว โอ้ย
ข้าวตัว
ตั้ง20,000ผู้ใดสองหน่วยนี่นะ
เออนอนสิ
โอ้ซื้อเสียเงินละละได้เงินกูเด้ คันว่าสิบ่เอาผัดเขาก็สิเว้าหั้นแหล้วเนาะของว่าสั่งเลย โอ้ยเมื่อยเด้สิซักเครื่องนี่อุกอ่างเด้ อุกแม่นหยัง มันคาท้องมันเฮ็ดยาก ซักเครื่อง
สวัสดีป้าลุง
ก้มหลายก็เจ็บ เจ็บอันนี้ ก้มหลายก็เจ็บ สะโพก
ลูกได้ลูกอีกเลย
ตายแล้ว มะพร้าวผู้ที่เฮ็ดข้าวต้มตัด มาขอกินน้ำยาจอกบ่ฮู้
โอ้ยปวด เอาแต่เกิด
หายากใช่ได้ ไผกระท่วง ท้องบากใหญ่หนึ่งว่าซั่น เดือนใดสองอีกเป็นเดือนโห ท่านได้ไปอีกสับนี่ ถ้าตาจอยว่างก็บ่ว่าง จะไปหาหมอนี่
ได้ลูกผู้ชายแล้วป่ะ
ไผว่าผู้ชาย
เท่านี้ ก็บอกยิงอ่ะ ยิงอ่ะตาย ตาย หาเว้ยหมดออกมา ไปหมดเนาะ น้องเยอะออกมาเนาะหาเบิ้งเนาะตายเนาะ
กูเบิ่งแค้นใจบ่แค้นใจแล้วมาผ่า
เนื้อ เนื้อเนื้อ
แค้นใจแล้วมาผ่าให้เด้อพี่น้อง
มือก็ยังไง ออกมาไง
มันขับ ท้อง มันกินผ่ามะพร้าวนี่ ปกติเขาก็บ่ให้เฮ็ดได้นี่น่ะ เฮ็ดได้ อุ้มเฮ็ดกินเอง
อืม ให้แม่มาให้แม่เฮ็ดเองหรอก
ให้
แม่ไม่เหนื่อย
อันเช้าปอกกาบมันออกเลยบักห้ามพาให้ซ้ำหน่อยเด้อ พาเป็นบ่
เป็น กูแล้วพามันนัว นำออกมา ตรง เพราะว่าเป็นเนื้อ เป็นดอก เรือ
ขึ้นในบนสวงเฮือสวรรค์ หน่วยหนึ่ง30,000
ว้าว มันตรงเรือเบิ่งเบิ่งเขาแข่งเรือ ไปเยอะ ไป มึงไปใครขับรถ บ่ บ่ ฮะ แม่มึงนะ อยู่บ้านกูคนแล้ว
สิผ่ากินได้บ่
ไปรถไง
อยากไปกวดไปเอ็กแต่ตาจ่อยยังบ่ว่างพาไปอยู่
ห้องเนื้อหนังมันสิอ่อน
สิอ่อนบ่นี่ กลัวคันมะพร้าวอ่อนแบบนี้นี่ บ้านแม่กูบ่แม่นมะพร้าวอ่อน
โอ้หาเบิ่ง
บ้านแม่กูเอิ้นมะพร้าวกาบพงบ้านแม่กูน่ะ
บ้านแม่เจ้าก็ บ้านแม่เฮาบ้านแม่เจ้าน่ะ บ้านน้ำมู
บ่แม่กูบ่ได้อยู่บ้านนาโมงพู้ อันกาบทางในมันก็จนดำ คันดำแบบนี้บ้านแม่กูนั่น มะพร้าวกาบพง บ้านแม่มึงมะพร้าวอ่อนบ่ไก่
อือ
เออบ้านแม่มึงมะพร้าวอ่อนเนาะ
บ้านแม่เฮาบ้านน้ำมู
บ้านแม่มึงน่ะบ้านนาโมงหากบ้านแม่กูบ่แม่นบ้านนาโมง
บ้านแม่เจ้าพุ่น บ้านของไผ่
บ้า เสือกไปยังหอดนครไผ่
พื้น
อืม
เนื้อหนังสิ
กับบ้านกูเขาก็บ่เอิ้นน่ะมะพร้าวอ่อนอันนี้นะ
ข้าวแข็ง
บ้านพ่อมึงมะพร้าวอ่อนนี่นะ ของแม่ค้าอยู่บ้านพ่อมึงเฮ้ย <laughs> แม่ค้านะบ้านน้องห้อยปังบ้านโศกตักตูน บ้านพ่อมึง
ตอนพอ
เออมึงเห็นบ่อยในทอนนะ เออนั่นแหละ แล้วบอกมะพร้าวอ่อนเฮ้ยแม้แต่ว่าเราอยู่บ้านพ่อมึง
กินได้แล้ว
เออ
กินได้กี่ตัว
อีในทอนในกี่ตัว
มากันนั่น
ไปหาเว้าให้เราเด้อซาเว้าโยกคือสิได้ ไปเว้าสิเราอีซิเด้อ
ไม้เพิ่นก็ว่าไม้เพิ่น ไม้เพิ่น มันบ่ได้เน่ามันกินอยู่ซื่อๆบ่กล้าเบิ่งมันจะนอน
มึงก็นอน
เออมันเลิกละ
อ้ายไปพักกล่องไป เออไป นั่นดิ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  ไปเอามีดมาให้แม่บัดนี้ไหม เอามีดเอาจอกมาพอไว้ไหม ยินเบาๆนี่
จอ
ผู้จอกผู้ เดี๋ยวเอามีดนั้นมาพร้อมแม่สิ มีดดำมันนี่บ่เอาผู้เอามีดตัวผู้มีดตัวนี้บ่ได้ใส่แล้วป้าโลด ป้าโลดป้าตัวใหม่มา ไปใช้อะไรบอกไก่นะใช้มันพามะพร้าวให้กินนี่
ได้จุ่มจุ่มจุ่ม อยากยิ้มงำงะเจ้าเงา
เอออยากก็จังอยาก <laughs> มะพร้าวอันบ่อ่อนแต่พี่น้องเอ้ย โยคันสิบ่เอาไปได้ไปสั่งหมู่ไว้เลยเนาะ หมู่ผู้เอามาให้ก็เอาแหละ พร้าวน้ำขัดแล้วอันนี้ กาบจนดำเลย พูด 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 สาธุ มันบ่แม่นแล้วมะพร้าวอ่อน โอ้ตายแหละ แล้วเอาบ่วงเทิงอยู่เอาบ่วงมาให้แม่ดูแม่ลดลูกยากเด้ ไก่เอ้ย เอาบ่เทิง เอาบ่เทิงก็อย่า ไปอันนั้นกล้องให้แม่แน่ไว้แม่สิอันนั้นไว้
น้ำไอติม
บ่ตัวสองขีดนะเห็นบ่ จำตัวสองขีดตัวลุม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  เออ บัดนี้มันจะมีตัวลุมตัวเทิง สิกินนะแม่บ่น้ำมะพร้าวอ่อนนี่
ต้มเจียว
อยู่คนเดียวเลยไปเอาจอกตัวนั้นมา ขึ้นเตียงนะเอาจอกตัวนั้นมา เซ็งนะไม่ขาดนี่ กูเลยว่าสิได้กินน้ำมะพร้าวอ่อนแซ่บๆ ขูดขนวนมันพร้อม อันนี้หวาย ป้าโพดบ่เต็มหมดจอกอันนี้ซ้ำมาไว้ น้ำมะพร้าวหาว
หนูเอาว่าไหนหนู อาใจหนักเต้านิ่มใจยายเด้อเอาไว้ ตอนนั้นอันน้อยเดียวหนู
เออของแม่ก็ได้เดียวนี่แหละ เห็ดข้าวต้มตัด เห็ดหวาน มะพร้าวอ่อนหักบ่วงซักก็ยังบ่ลงขนวนมันน่ะ เอามันเหี่ยบ่ได้มาเย็นให้แม่อีกแน่
เจีย เอาอันนี้ตอน
ฮึฮึฮึ
เอาตอนน้าแม่ดู นู่
ตอนบ่มีมะพร้าวแก่แม่พ่อและแม่บ่พาแม่กินน้ำมันสำนีแม่ก็พอแล้ว พอเอาไปไว้ให้แม่จนแม่ไปล้าง ไปผ่ากล้องให้แม่ เป็นบ่ตัวลุ่มน่ะเด้อ
อ๋อเอาแต่ตัวจน
ไป
เอาไว้
ไป ไปทางเก่าพี่ เห็นบ่ตัวสองขีดน่ะเห็นบ่
ตัวจีตัว
เออตัวสองขีดสองขีดสอง